อาโยให้สวัสดีคุณผู้ชมนะทุกท่านด้วยนะครับผมโยผมผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับกับในช่วงของ Mod Review นะครับผมโอเคเสียงอาจจะดูแปลกๆไปครับผมหรือว่าอาจจะไอเป็นบางช่วงนะครับผมขออภัยด้วยนะฮะจะไอแบบแม่งจะครบอาทิตย์อยู่แล้วนะครับผมอีกวันเดียวครบอาทิตย์นะครับไอแม่งก็ไม่ยอมหายสักทีกูแดกตั้งแต่น้ำมะนาวจนโอ้โห น้ำผึ้งผสมมะนาวก็ผมไม่ได้ช่วยติ่งกูเลยครับผมโอ้โห ตอนนี้แย่สุดๆก็ผมดื่มยาวันละสองขวดนะครับ เพื่อที่ทำให้คอมันแบบหายไอนะครับ แต่จริงๆไม่ได้ช่วยเลยครับ จากไอทุกๆห้านาทีตอนนี้กลายเป็นทุกๆห้าวิแล้วนะครับผม โอเค นอกเรื่องกันมาเยอะครับผม เรามาอยู่ในช่วงของ mod review นะครับผม อ่า อันนี้เป็น mod ของ Mine four Dead นะครับผม จริงๆมันเป็น Left four Dead นั่นแหละฮะ แต่ว่าทาง mod เขาอ่าตั้งชื่อเพื่อไม่ให้เหมือนกับตัวเกมเนี่ยครับผม Mine four Dead ครับผม ผมจะมาดูนะครับผมว่าใน mod นี้มันมีอะไรกันบ้างครับผม ประกอบไปด้วยสองชนิดนะครับชนิดแรกก็จะเป็นอาวุธครับผมแล้วชนิดและชนิดที่สองก็เป็นตัวม็อบนะครับม็อบนี่ส่วนมากจะเป็นพวกผีนะครับผมนั่นไงเสียงกูเริ่มเปลี่ยนแล้วกินยาแป๊บ <coughs> โอ้โห cast ไปไอไปครับผมมันแน่นอนนะครับจังหวะนี้คารมยังมีเยอะนะครับผมติดตรงที่สังขารกูแม่งไม่ไปเท่านั้นแหละนะฮะโอเคครับผมมาดูครับผมอาวุธอย่างแรกนะครับก็คือคาตานะโอ้โหเสียงกู แม่งเสลดติดคอกูน้ำร้อนโว้ย <coughs> วู้ อยากตายครับผม <coughs> ไอแต่ละทีนะฮะอันนี้เป็นคาตานะครับผม damage มีมากถึงสิบสองเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างแรกครับผมคุณจะต้องมี blade ก่อนนะครับจะต้องมีใบมีดมันก่อนนะครับผมเราค่อยเอาใบมีดครับผมมา craft กับ stick นะครับเราก็จะได้คาตานะมานะครับผมต่อไปครับผมกีตาร์นะครับเป็นอาวุธแบบสุดเด็ดของอาทาง Left four Dead สองนะครับผมที่เพิ่ง add เข้ามานะครับจริงๆ Left four Dead หนึ่งน่าจะมีมั้งหรือหรือว่าเพิ่งเข้ามา Left four Dead สองจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่ากีตาร์นี่เด็ดจริงๆครับผม craft โดยการใช้อา oak wood นะครับผมวางไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ string ตรงกลางนะครับแล้วก็ stick วางไว้ข้างล่างนะครับผมตรงกลางข้างล่างนะครับต่อไปนะครับผม crowbar นะครับผม crowbar นี่ก็คือตะขอแหละไอตะขอที่ใช้แบบพวกงานก่อสร้างนั่นแหละครับก็คือเอาอา rose rose lace นะครับผมวางไว้ตรงนี้ครับผมเราก็จะได้ออกมานะครับผมเอาเหล็กวางไว้ตรงนี้อีกสองข้างด้วยในแนวเฉียงนะครับผมต่อไปนะครับก็คือ craft แบบอ่า shovel เลยนะครับเราก็จะได้ bat ออกมา bat ก็คือไม้เบสบอลนั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดู damage ของอ่าอันนี้นี่ผมว่าฟันทีเดียวยังไงยังไงแม่งก็ตายเพราะ damage สิบสองอ่ะเนี่ยเราใช้กีตาร์ทุบ เฮ้ยกีตาร์มึงเข้าทีละหนึ่งมึงบ้าเปล่าไอ้ชายมึงเอาไว้มาเล่นโซโล่ Guitar Hero หรือไงครับ ช่วยไม่ได้เลยหรือไงวะ อันนี้มึงเอาไว้แงะอะไรครับเนี่ย damage เข้าทีละหนึ่งนะครับ รู้สึกจะใช้ได้จริงๆก็มีแค่แบบ วู้ นะครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ถ้าผมเปิด game mode สูงผมลองใช้นี่ตีมาดูนะโอ้โห damage เข้าทีละหนึ่งแล้วก็มีวันพังด้วย แม่จ้อยมึงเอามาโซโล่กีตาร์เล่นหรือไงครับนั่นน่ะ crowbar โอ้โห โอ้โห <coughs> แนะนำพวกนี้ไม่ต้อง craft นะครับผม หรือว่าถ้าอยากแบบตกแต่งไว้สวยงามประดับร่างกายก็เชิญตามสบายนะครับ bat ครับผม ทีละหนึ่ง แม่เจ้า คือมึงออกแบบมาผิดชนิดหรือเปล่าครับ จริงๆ มึงต้องเอาไว้ในแถบของ weapon นะครับผมแต่ว่าดูมันเอาไว้ในแถบนี้ครับผม ผมจะเปิดให้ดูนะฮะ มันเอาไว้ในแถบของอ่าพวกแบบเครื่องมือนะครับผมไม่แน่เหมือนกันว่าไอ้พวกนี้มันอาจจะเอาไปใช้เป็นเครื่องมือก็ได้แต่ว่าของครับผมมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ ไม่มีอย่างอื่นเลยไม่เชื่อผมไล่ให้ดูนะครับ ถึงแม้ว่ามึงจะเป็นเครื่องมือก็เถอะแต่ว่ามึงจะใช้เปิดอยู่แงะบ้าอะไรวะ ไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ spawn นะครับผมที่ spawner นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไว้ spawn ดูมันมันจะเกิดไหม ไม่น่าเกิดว่ะ โอ้เกิดจริงๆด้วยโอ้โหแม่งไฟไหม้ครับผมนี่ zombie girl นะครับผีผู้หญิงครับผม เฮ้ยเดี๋ยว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 เอาไว้แบบนี้มันมันมันก็ไม่สนุกสินะครับเดี๋ยวผมจะต้อง ตบไปบ้าพวกนี้ตายก่อนนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยไล่ให้ดู spawner ครับผมของแต่ละตัวนะครับซึ่ง ผมได้ทำการรวบรวมมาไว้ในนี้หมดแล้วนะครับผมโอเคอย่างแรกครับผมตัว zombie girl นะครับก็เห็นไปอย่างตะกี้แล้วนะครับผมก็เป็นผีผู้หญิงนะครับมีเลือดยี่สิบธรรมดาธรรมดากระจอกกระจอกนะครับผม ซึ่งเราสามารถกระโดดตีแล้ว critical มันตายเลยนะครับผมสุดยอดมากนี่นะครับติดคีปไปเลยนะครับ โอเคเอานี่เก็บไว้ก่อนนะครับตัวต่อไปนะครับผมก็เป็นแท้งตัวแท้งนี่ผมค่อยออกมาทีหลัง Spitter นี่มันเป็นซอมบี้พิเศษผมจะเอาซอมบี้ธรรมดาออกมาก่อนนะครับผม Spitter นี่มันซอมบี้พิเศษอันนี้ซอมบี้ตัวตลกครับผมเป็นซอมบี้อยู่ในจัดอยู่ในหมวดของซอมบี้ common นะครับผมเป็นซอมบี้ธรรมดานะฮะ มีเซด้าครับผมนี่อะไรครับเนี่ย worker ครับผมผีแรงงานนะครับแล้วก็ผีตำรวจนะครับผมจัดอยู่ในธรรมดาครับผม Ranch นะครับ Riot อะไรสักอย่างเลยครับมันแปลว่าไอ้พวกแบบก่อจราจรนะครับพวกม็อบอะไรประมาณนี้ครับผมจะเรียกนี้ครับผมพวกนี้รู้สึกจะเป็นซอมบี้พิเศษเนี่ยผมพวกพวกนี้เป็นซอมบี้ธรรมดานะครับผมเอาพวกนี้ออกก่อน อ่ะเนี่ยครับผมเรามาซอมบี้จราจรกันก่อนเลยดีกว่านะครับก็จะเห็นได้ว่ามีเลือดยี่สิบครับผมแล้วก็ใส่ hood นะครับ เออหล่อนะครับผมซอมบี้ตัวนี้ผมชอบนะแต่มีเลือดยี่สิบอ่ะ ผมคิดว่า damage น่าจะเท่าซอมบี้ธรรมดามั้งลองตีผมดูโอ้โหเท่าซอมบี้ธรรมดาเลยฮะ รู้สึก common ซอมบี้ก็จะมีเลือดประมาณเท่านี้ครับผมอันนี้ซอมบี้ตัวตลกนะครับก็แน่นอนครับผมว่าเป็นซอมบี้แล้วก็มีตัวตลกอยู่นะครับผม ติดคลิปตายไปซะ zombie boy ครับผมก็เป็นซอมบี้ผู้ชายนั่นแหละไม่มีอะไรมากโอ้ยกูทรมานหลอดคอกูชิบหายเลย นะครับ คุณภาพเสียงอันนี้ก็ผีผีอะไรเนี่ยครับ ตัวอะไรวะ มันเป็นตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นตัวอะไรครับเนี่ยตัวซีด้าซีด้าเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดมึงก็เยอะนะซีด้าว่าแต่ มันเป็นทำอะไรมันเหมือนกับว่าเป็นผีใส่ชุดของ มันเป็นเป็นผีใส่ชุดหมีป่ะครับ ประมาณนั้นนะครับอันนี้ผีแรงงานนะผม worker ติดคีติดคีทีโอเคครับผมผี worker ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมต่อไปครับผมผีตำรวจนะครับ เจ้าก็จะเห็นได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ครับผมใส่ชุดอยู่นะครับผมเตรียมพร้อมที่จะจับกลุ่มเราได้ทุกเมื่อนะครับนี่นะครับตายซะ โอเคทุกตัวมีเลือดยี่สิบเนี่ยครับผม เอาอันนี้ผมดึงออกมาเป็นหมดแล้วเหรอต่อไปครับผมจะเป็นพวกซอมบี้พิเศษบ้างนะครับไอ้พวกนี้แม่งโดนไฟคอกอยู่เลยนี่นะครับ ซอมบี้พิเศษครับผมจะมีอยู่สี่ตัวนะครับจริงๆยังขาดตัว Witch ไปนะครับผม Witch ก็จะเป็นผีผู้หญิงครับผมแต่นั่งร้องไห้แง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 ถ้าใครเคยเล่น Left four Dead หนึ่งกับ Left four Dead สองจะรู้นะครับผมว่าตัวนี้ร้ายกาจมากๆนะครับอย่าไปทำให้เธอโกรธเด็ดขาดนะครับผมไม่งั้นตบทีเดียวเราแม่งตีลังกาสามตลบรอให้เพื่อนช่วยเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับนี่ครับผมตัว Charger ครับผมเป็นผีที่แขนใหญ่ข้างเดียวไม่รู้ว่าช่วยตัวเองบ่อยหรือยังไงนะครับแต่ว่าใหญ่อยู่ข้างเดียวนะครับคืออย่างนี้ครับผมลองมาให้ดูครับผมนี่ครับผมจะเห็นได้ว่า แขนมันใหญ่อยู่ข้างเดียวข้างหนึ่งมันงอกง่อยมากครับผมผมไม่รู้ว่ามันมันจะทำอะไรผมไหม โอ้ยโอ้ เลือดมีสิบเองเหรอจริงๆเลือดมันต้องมีเยอะกว่านี้แต่ว่า เท่าที่ผมเห็นนะทำไมมันตีผมดุดันจังวะ แป๊บนึงแป๊บนึงผมเอา <coughs> พวกมันบดออกมาก่อนแล้วผมจะเสกชุดออกมานะครับ ชุดกูอยู่ไหนวะ เออขอโทษขอโทษมืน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 ผมใส่ตัว ใส่ใส่แค่ตัวก่อนก็ได้มั้งนะครับ โอเคกินข้าวก่อนนะครับแล้วจะลองให้เจ้าหมอนี่มันทุบเราดูนะครับ เอิมโอ้โห มันต่อเนื่องมากๆครับผมลูกกูก็เกือบดับแล้วนะครับ โอ้โหแม่เจ้า คราวนี้กูไปเอาตัว พิเศษมาเพิ่มเลยครับเป็นของพิเศษมาเพิ่มนี่นะครับแล้วก็เอาหมวกครับผมเราลืมหมวกนะนี่ครับผมเราจะได้อึดกว่าเดิมขึ้นนิดนึงนี่ครับนี่ตัวอะไรเนี่ย Hunter ผม Hunter ก็คือเป็นผีที่แบบ มันมันจะใส่ hood นะแล้วก็คล้ายๆแบบเด็กฮิปฮอปเด็กเด็กเด็กแรปประมาณนั้นนะผมแล้วก็แล้วก็จะแบบจู่โจมเราแบบขย่มมาหาเรานะครับแล้วก็ฆ่ากูเลยแบบทันทีครับผม ทำการแบบฆ่าแบบข่มขืนนะครับ <laughs> เอาแต่ขวดนะนี่ครับผมโอ้แม่งจะเห็นได้ว่าสภาพแม่งคล้ายคิงคองเลยนะครับ มึงมันเป็นคิงคองเฮ้ยจริงๆ ไหนกระโจนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงกระโจนอู้อู้แม่งมี Charger เข้ามาเพิ่มอืเสียงกูแตกพ่านเลยแป๊บนึงโอ้ my gosh กูตีมึงธรรมดาไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห Hunter นี่ Hunter จริงๆครับผม เห็นได้ว่ามันโจมตีเราแบบหลาย step มากเลยนะคือกูโดนทีนี่กูเกือบดับอันนั้นมันผีธรรมดาธรรมดาใช่ไหม <coughs> ผีธรรมดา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 แหละ มา Hunter ใหม่อีกรอบครับผม Hunter Hunter โอ้โหติด maximum speed นี่เนี่ยมึงไม่ได้แดกกูแล้วต่อไปครับผมผมจะเปิด game mode ก่อนนะครับเพราะตัวนี้ผมคิดว่าท่าทางน่าจะแบบอึดสุดยอดเลยนะครับเฮ้ยผมลืมเอาหมวกมาหรือไงวะหรือว่าหมวกผมตกไปไปที่ไหน เฮ้ย หรือว่าตะกี้ผมไม่ได้เอาหมวกมาเอาช่างมันก่อนนะครับผมแทงเอ้ยเดี๋ยวแทงไว้สุดท้าย Spitter ผมเป็นผีที่พ่นกรดใส่เรานะครับแต่ว่ากรดที่มันพ่นใส่จะเป็นแบบกรดสีเขียวๆนะครับแล้วก็เวลาติดพื้นแล้วเราไปเหยียบใส่นี่โอ้โหเลือดลดมันๆนะครับผมได้แต้มรัวๆเลยนะครับถ้าใครเคยเล่น Left four Dead สองออนไลน์นะครับผมเพราะว่าเราสามารถเล่นเป็นผีได้นะครับโอเค Spitter จะเห็นได้ว่าเลือดแม่งมีหนึ่ง จริงๆมันยังขาดตัวจ็อกกี้อีกนะครับผมที่เป็นผีหลังค่อมครับผมแล้วก็กระโดดขยุ่มหน้าเรานะครับแต่ว่าในอันนี้มันเอามาไม่ครบนะครับผมไหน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 ลองพ่นอะไรใส่ผมดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสร้างมาผิดวัตถุประสงค์แบบเนี่ย เลือดมีหนึ่งกูใช้กีตาร์เคาะมึงกูก็ตายแล้วมึงก็ตายแล้วเนี่ยโอ้โห มันไม่ใช่นะ มันต้องพ่นอะไรใส่ผมเนี่ย แม่ โอ้โห กูกระโดดกีตาร์ติดขี้มึงเลยทีเดียวโอเคครับผมต่อไปแท้งนะครับแท้งนี่กูต้องเปิด game mode หนึ่งเอาไว้นะ เพราะว่าผมคิดว่ามันต้องตัวใหญ่มากแล้วก็เลือดเยอะนั่นไงครับมีเลือดสามสิบเนี่ยผมแล้วก็มีแถบบอสขึ้นมาด้วยนะผมตัวนี้นี่จะเป็นบอสครับผมเหมือนกับ Witch นะครับแต่ว่า Witch นี่ยังไม่เท่าตัวแท้งนะผมเพราะแท้งนี่แบบ โอ้โหใครเป็นนี่แม่งมันนะครับผมคือเป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่ครับจะเห็นได้ว่ามันโอ้โหตีเราแบบรุนแรงมากครับผมแต่คาตานะกูแรงกว่าว่ะนะครับจุ๊บจุ๊บ อุ๊ยอุ๊ยนี่นะครับ โอ้โหมีเลือดสามสิบนะครับผมแล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมรุนแรงมากเลยทีเดียวครับผมนี่ครับผมใส่เกราะเพชรอยู่นะครับมันตีผมแบบเข้าทีหัวใจกว่าหัวใจกว่าครับผม เรียกได้ว่าเยอะมากเลยทีเดียวครับผมอ่ะนะครับทั้งหมดทั้งหมดของ mod ครับผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับไม่เชื่อผมเปิดให้ดูครับผม นี่ครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมมีอยู่แค่นี้จริงๆนะฮะอันนี้ craft guide ไม่เกี่ยวนะครับผมโอเคนะครับผมขอตัวไปพักผ่อนคอกูก่อนนะครับผมก่อนที่คอกูจะเสียงจะแตกภาคมันมากกว่านี้นะครับผมแล้วก็ขอตัวไปจิบน้ำร้อนอะไรดีๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนครับผมที่มีครับผมวิธีนะครับในการช่วยรักษาคอช่วยทำให้หายไอก็คอมเมนต์ไว้ตรงด้านล่างด้วยนะผมไม่เอาน้ำผึ้งผสมมะนาวแล้วนะครับเพราะว่ากูกินแล้วไร้ผลและถูกทำลายครับผมที่สำคัญนะฮะน้ำผึ้งหายากกูกินแล้วแบบ มันไม่ใช่หายากคือผมไม่ถูกกับน้ำผึ้งอ่ะมันไม่อร่อยอ่ะนะครับคือผมส่วนตัวนะผมไม่ค่อยชอบน้ำผึ้งแบบสดๆเนี่ยครับผมโอเคนะผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น mod นี้ผมเดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้โพสต์ตรงด้านล่างนะผมก็ใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะสำหรับวันนี้ผมแนะนำผมมากครับ